สวัสดีครับ เคยเอะใจกันไหมครับว่าโลกที่เราเห็นสัมผัสได้ยินอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นของจริงแท้ๆเลย หรือว่าเป็นภาพที่จิตเราสร้างขึ้นมาซ้อนทับอีกที
สวัสดีค่ะ คำถามน่าสนใจมากเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นเรื่องนี้เลยนะครับ โดยอิงจากเอกสารบัญญัติอายตนะ .พี ดี เอฟ ซึ่งจะพาเราไปสำรวจกลไกการรับรู้และความคิดในมุมมองของพุทธศาสนาครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันสองคำสำคัญเลยนะคะ คือคำว่าอายตนะ
อายตนะ
ค่ะ หรือช่องทางการรับรู้ของเรานี่เอง เปรียบเหมือนประตูรับข้อมูลดิบๆเข้ามา แล้วก็อีกคำคือบัญญัติ
บัญญัติ อืม
ค่ะ คือสิ่งที่จิตเราเอาข้อมูลดิบนั้นมาปรุงแต่ง สร้างเป็นความหมายเป็นเรื่องราวต่างๆ ขึ้นมา
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกระบวนการนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทำไมการแยกแยะสองสิ่งนี้ออกจากกันได้เนี่ย ถึงเป็นหัวใจของการปฏิบัติเพื่อคลายทุกข์
ถูกต้องเลยค่ะ
งั้นเราเริ่มกันที่อายตนะก่อนเลยดีไหมครับ คำนี้แปลว่า ที่เชื่อมต่อหรือเครื่องติดต่อ ฟังดูเหมือนเป็นเอ่อประตูสู่ประสบการณ์ต่าง
ใช่เลยค่ะ อายตนะก็คือช่องทางที่ทำให้เราเกิดการรับรู้โลกภายนอก แล้วก็โลกภายในใจเราเอง มีทั้งหมด สิบสอง อย่างนะคะ แบ่งเป็นคู่ๆ คืออายตนะภายใน หก อย่าง
ๆครับมีอะไรบ้างครับ
ก็มีตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจของเราเองค่ะ
อ๋อ ประสาทสัมผัสทั้งห้าบวกกับใจ
ใช่ค่ะ ส่วนอายตนะภายนอกอีก หก อย่าง ก็คือสิ่งที่เข้ามากระทบช่องทางภายในเหล่านั้น ได้แก่รูป เสียง กลิ่น รส สิ่งที่สัมผัสทางกาย หรือที่เรียกว่า โผฏฐัพพะ
โผฏฐัพพะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือธรรมารมณ์ หรือเรื่องราวอารมณ์ความคิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในใจ
ในเอกสารเขาเน้นเหมือนกันนะครับว่าอายตนะพวกนี้เนี่ยสภาวะของมันคือเป็นปรมัตถธรรม
ใช่ค่ะ ปรมัตถธรรม
ซึ่งก็คือเป็นความจริงแท้ในแง่ที่ว่ามันมีอยู่จริงตามธรรมชาตินะครับ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเร็วมาก
เร็วมากจริงๆค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่คงทนถาวร หรือว่าเป็นตัวเป็นตนของเราจริงๆ ที่เราเรียกว่าเป็นอนัตตานั่นเองค่ะ
ๆ แล้วตรงนี้แหละครับที่มันไปเชื่อมโยงกับวงจรแห่งทุกข์หรือปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะพออายตนะภายในอย่างเช่นตา ไปกระทบกับอายตนะภายนอกคือรูปภาพ
ครับ
มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าผัสสะหรือการรับรู้การกระทบกันขึ้นมา
ผัสสะ
ค่ะ แล้วผัสสะนี่แหละค่ะที่จะนำไปสู่เวทนา
เวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์เฉย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราขาดสติ ไม่รู้เท่าทันกระบวนการตรงนี้เนี่ย มันก็จะกระตุ้นตัณหาขึ้นมาได้ง่ายเลย
ๆ ตัณหาคือความอยากความไม่อยาก
อยากได้ไม่อยากได้ ผลักออกดึงเข้า แล้วก็นำไปสู่อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่น
ซึ่งตัวอุปาทานนี้เองที่เป็นเชื้อเพลิงหลักของความทุกข์ในใจเราสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่เห็นในเอกสารบอกว่าคำว่าอายตนะเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นด้วย บางทีก็ใช้หมายถึงพระนิพพานได้เหมือนกัน
อ๋อ ใช่ค่ะ ในบางบริบทนะคะคำว่าอายตนะก็ถูกนำมาใช้ในความหมายที่สื่อถึงพระนิพพานได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นสภาวะที่เอ่อตรงกันข้ามกับการทำงานของอายตนะทั้ง หก ตามปกติเลยค่ะ
ตรงข้ามยังไงครับ
คือพระนิพพานเป็นสภาวะที่พ้นไปจากการปรุงแต่งใด ๆ เป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์จริง ๆ ไม่เหมือนกับอายตนะทั้ง หก ที่ถ้าเราไปยึดติดเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นแดนเกิดของทุกข์ไปได้ทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือธาตุอายตนะทั้ง หก ที่เราคุยกัน เป็นเหมือนประตูรับข้อมูลดิบที่ไหลเข้ามา แล้วจิตเราไปทำความเข้าใจ หรือสร้างเรื่องราวจากข้อมูลนั้น ตรงนี้เองสินะครับ ที่แนวคิดเรื่องบัญญัติเข้ามามีบทบาท
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ บัญญัติก็คือสิ่งที่จิตเราสร้างขึ้น สมมุติขึ้นมา มันไม่ใช่สภาวะปรมัตถ์ที่มีอยู่เองตามธรรมชาติ แต่เป็นเหมือนความจริงโดยสมมุติ
ความจริงโดยสมมติ
ค่ะ ที่เราใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวัน เช่นคำว่าโต๊ะ เก้าอี้ หรือแม้แต่สวย ไม่สวย ดี ไม่ดี พวกนี้คือบัญญัติทั้งนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ถ้าอย่างนั้นบัญญัติมันก็จำเป็นสิครับ อย่างการที่เราเห็นวัตถุเคลื่อนที่มา แล้วรู้ว่านี่คือรถยนต์ จะได้หลบทัน มันก็ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกปลอดภัยนี่ครับ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นต้นเหตุของความทุกข์ไปได้ล่ะครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ คือบัญญัติเนี่ยมีประโยชน์ในแง่ของการใช้ชีวิตอย่างที่ว่าจริง ๆ ค่ะ แต่ปัญหาคือตัวบัญญัติเองมันมีคุณสมบัติในการปิดบังสภาวะที่แท้จริง หรือความเป็นปรมัตถธรรมของสิ่งที่ปรากฏผ่านอายตนะ
ปิดบัง
ค่ะทำให้เราหลงเข้าใจผิดไปว่า ไอ้ชื่อหรือรูปร่างที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ย มันเป็นของจริงแท้เป็นของถาวร แล้วเราก็เลยไปยึดติดกับมันเนี่ยค่ะ พอไปยึดติดก็เกิดชอบ เกิดชัง เกิดความอยากได้ เกิดความกลัวสูญเสีย วนเวียนเป็นทุกข์ไปหมด
อ๋อ คือเราไปติดที่ป้ายชื่อหรือรูปทรงที่จิตสร้างขึ้น แทนที่จะเห็นแค่สภาวะที่มันเป็นจริงๆณขณะนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งบัญญัติหลักๆ ก็มี สัทธบัญญัติ คือการรู้ความหมายผ่านเสียงหรือชื่อเรียกต่างๆ กับอรรถบัญญัติ คือรู้ผ่านรูปร่าง สันฐานหรือลักษณะรวมๆที่เราจำได้
อย่างเช่น เห็นก้อนแข็งๆ เย็นๆ ใสๆ ซึ่งเป็นแค่ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม แต่จิตเรารวบยอดแล้วจำได้ว่าเป็นแก้วน้ำ อันนี้คืออรรถบัญญัติ
ถูกต้องค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือรูปร่างสันฐาน ก็จัดเป็นอารมณ์ที่รู้ได้ทางใจ หรือเป็นธรรมารมณ์อย่างหนึ่งนั่นเอง
แล้วกระบวนการที่จิตมันสร้างบัญญัติขึ้นมาจากข้อมูลอายตนะเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไงครับ มันซับซ้อนไหม
จริง ๆ แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยค่ะ เร็วแบบเหมือนพริบตาเดียว ลองนึกภาพเหมือนเราเห็นพิกเซลสีต่างๆ กระพริบบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับ นึกภาพตาม
อันนั้นเปรียบเหมือนปรมัตถธรรม คือสี แสง ความสว่าง ที่ปรากฏผ่านอายตนะทางตา แต่จิตเราเนี่ยไม่ได้เห็นแค่พิกเซลกระจัดกระจายนะคะ มันจะรวบรวมจัดกลุ่มพิกเซลเหล่านั้นทันที แล้วบอกว่า อ๋อ นั่นรูปแมว
อ๋อ คือการรวมกลุ่มข้อมูลดิบที่เกิดดับเร็วๆ ให้เป็นก้อนหรือสิ่งของที่มีความหมายขึ้นมา
ใช่ค่ะ การรับรู้แบบรวบเป็นก้อนนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่าคณะบัญญัติ แล้วพอรู้ว่าเป็นก้อนอะไร แล้วก็ไปกำหนดชื่อหรือความหมายให้มันอีกที เป็นสัทธบัญญัติ อรรถบัญญัติ ทั้งหมดนี้มันเร็วมาก จนเรารู้สึกเหมือนว่า แมวตัวนั้นมันมีอยู่จริง ๆ ตรงนั้นเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแค่กลุ่มของสีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ผลก็คือเราติดอยู่ในโลกของบัญญัติที่จิตสร้างขึ้น ยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเนี่ยมันเป็นของจริงของแท้ จนเกิดความอยาก เกิดความทุกข์ วนเวียนไปไม่รู้จบ แล้วทางออกคืออะไรครับ เราจะหลุดจากวงจรนี้ได้อย่างไง
ทางออกก็คือการพัฒนาปัญญาค่ะ ปัญญาในที่นี้คือความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เห็นการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของสภาวะปรมัตถธรรมต่างๆ ที่ปรากฏผ่านอายตนะ โดยที่ไม่มีบัญญัติเข้ามาครอบงำหรือปรุงแต่งต่อเติมเรื่องราวเข้าไปอีก
แล้วเราจะพัฒนาปัญญานี้ได้อย่างไงครับ ต้องทำอะไร
เครื่องมือสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ก็คือ สติปัฏฐานค่ะ คือการฝึกสติให้ระลึกรู้เท่าทันสิ่งที่กำลังปรากฏทาง ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ ในขณะปัจจุบันจริง ๆ เออ มันเป็นของไม่เที่ยงนะอนิจจัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะ ทุกขัง แล้วมันก็ไม่มีตัวตนที่แท้จริงให้ยึดถือนะ อนัตตา
โดยที่ไม่ต้องเข้าไปตัดสิน ไม่ต้องไปให้ค่า ไม่ต้องไปสร้างเรื่องราวต่อ แค่รู้แล้ววางอย่างนั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราฝึกมองให้เห็นข้อมูลดิบที่เข้ามาก่อนที่จิตจะรีบเข้าไปแปะป้าย หรือสร้างเรื่องราวขึ้นมาทับมันนะคะ
พอปัญญามันเห็นความจริงของอายตนะ เห็นไตรลักษณ์อย่างแจ่มแจ้งแล้ว
ค่ะ ความยึดมั่น ถือมั่น หรืออุปาทานในบัญญัติต่างๆ มันก็จะค่อยๆ คลายลงเองโดยอัตโนมัติ พออุปาทานคลาย ตัณหาหรือความอยากมันก็ลดลงไปด้วย
ซึ่งก็จะนำไปสู่ความหลุดพ้นหรือวิมุตติในที่สุด
ใช่ค่ะ ซึ่งก็คือสภาวะที่เรียกว่าพระนิพพาน หรืออาจจะเรียกว่าที่สุดแห่งโลก หรือการดับแห่งอายตนะก็ได้ ในความหมายของการสิ้นสุดความยึดติดปรุงแต่งในอายตนะเหล่านั้นนั่นเองค่ะ
โอ้โห สรุปแล้วการทำความเข้าใจเรื่องอายตนะกับบัญญัตินี่ มันชี้ให้เราเห็นความจริงที่น่าทึ่งมากเลยนะครับว่าประสบการณ์ที่เราคิดว่าเป็นโลกภายนอกที่มั่นคง จับต้องได้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันคือการปรุงแต่งของจิตเราเองบัญญัติที่สร้างขึ้นอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ
ใช่ค่ะ สร้างขึ้นบนฐานของข้อมูลดิบ อายตนะ ที่รับเข้ามาซึ่งตัวข้อมูลดิบเองก็เป็นแค่สภาวะที่เกิดดับดับเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอยู่แล้ว
การแยกแยะความแตกต่างตรงนี้ แล้วก็เห็นธรรมชาติที่แท้จริงของมันได้เนี่ยแหละ คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การคลายความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ความทุกข์ต่างๆ ได้
ถูกต้องที่สุดค่ะ การรู้เท่าทันกลไกนี้จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของความคิดปรุงแต่ง แล้วก็มีอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นต่างๆ ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับผม ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อโลกที่ดูเหมือนมั่นคง จับต้องได้ที่เราสัมผัสอยู่ทุกเมื่อชั่ววันนี้ ส่วนใหญ่มันคือผลผลิตจากการที่จิตเราปรุงแต่งบัญญัติขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากข้อมูลอายตนะที่มันแสนจะสั้นและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันจะเป็นยังไง ถ้าเราสามารถฝึกฝนตัวเอง ให้รับรู้ตัวข้อมูลดิบๆ ที่เข้ามากระทบนั้นได้ แม้เพียงชั่วขณะ ก่อนที่จิตจะทันสร้างความหมายหรือเรื่องราวให้กับมัน แค่ลองสังเกตดูเฉยๆ จะเกิดอะไรขึ้น